เราฟังภาษาลาวออกอยู่เนาะ เออสบายอยู่เนาะ
สำบายสำบาย
อ่าสบายเนาะเมื่อวานผมก็คุยน้ำเพลินอยู่ล้มน้ำเพลินอยู่มันบอกว่ามาแต่ประเทศลาวอ่านะฮะคือเชื่อมต่อจากมุกดาหารเข้าที่ลาวเข้าดานัง นะฮะ เอ อี ซี ยางหันษานี่ก็คือส่งไปเรียนประเทศไทยปีสี่หกก็คือเป็นการที่เชื่อมต่ออาเซียน นะฮะจนถึงปัจจุบันนี้คือเวียดนามประสบความสำเร็จนะประสบความสำเร็จนะฮะน่าจะไปไกลกว่านี้นะครับ นะฮะอยากแนะนำนะครับผมท่านผู้มีเกียรตินะครับ นะไปเที่ยวเวียดนามอีกหลายๆจุด นะฮะเมื่อวานผมแนะนำไปแล้วนะฮะคือทางภาคเหนือของเวียดนามมีอีกจุดจุดหนึ่งนะฮะก็คือซาปา จะมียอดที่เป็นหลังคาอินโดจีนก็คือฟานซิปัง สูงกว่าระดับน้ำทะเล สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร อากาศเย็นตลอดปีนะฮะหรือว่าภาคใต้ของเวียดนามนะครับผมมีเมืองชื่อว่าดาลัด ดาลัดนะฮะเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์ของเวียดนาม คนเวียดนามเขาจะมีกระปุกออมสินครับ นะฮะที่เป็นหมูสีทองแล้วก็หมูทองกับสะโพกใหญ่ๆนะนะฮะสมมุติ ปีหนึ่ง ไปเที่ยวหนึ่งครั้ง นะฮะสมมุติราคาเที่ยวอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาท นะฮะก็คือคุณไปสบายเลย สองหมื่นสี่พัน เนี่ยคุณไปสบายคุณไปถึงยุโรปนู้นก็ยังได้อยู่เลยนะก็คือตกเดือนละ สองพัน นะเดือนหนึ่งสามสิบวันก็คือวันละเจ็ดสิบบาทคนเวียดนามเขาจะหยอดกระปุกออมสินไปเลยวันละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะฮะอ่านะฮะก็คือจะมีจะมีจะเป็นอ่านะฮะแต่ละกระปุกจะซื้อทีวีจะซื้อมอไซค์นะฮะระบบไฟแนนซ์อยู่เวียดนามก็คือผ่อนแล้วก็เก็บด้วยตัวเองนะฮะไม่คอยนะฮะผ่อนธนาคารนะฮะนะฮะมีเท่าไรใช้เท่านั้นก็คือสังคมนิยม นะฮะที่เวียดนามนะฮะหยอดกระปุกออมสินผมอยากเสนอนะครับอ่านะฮะท่านจะไปเที่ยวท่านจะทำอะไรนะครับผมก็หยอดกระปุกออมสินเอานะครับอ่านะฮะส่วนดานังเองนะครับผมก็มีถังสนามบินนานาชาติมีถังท่าเรือนานาชาติที่เป็นท่าเรือน้ำลึก นะครับอ่านะตอนนี้ก็คือจะมีการพัฒนานะครับดานังนะครับก็คือจะไม่ได้ตั้งเป้าไม่ได้เปรียบเทียบกับประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ว่าจะมีหาดหนึ่งหาดนะฮะที่เรียกว่าหมี่เคนะฮะหนึ่งในหกหาดทรายที่สวยงามที่สุดในโลกนะเวียดนามจะเรียกว่าพัทยาเวียดนาม นะฮะคนแต่ละวันนะฮะลงเล่นน้ำทะเลนับได้จำนวนเป็นหลักแสนคนนะครับ นะฮะวันนี้เราก็พักบริเวณที่ริมทะเลนะฮะช่วงบ่ายถ้าผ่านบริเวณทะเลท่านจะเห็นคนมาลงเล่นน้ำทะเลเยอะ แล้วก็หก หกเดือนจริงๆก็คือยอดที่เป็นห้าเดือนที่ผ่านมาที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศมาเที่ยวเวียดนามหรือว่าดาหนังก็คือเกาหลีจะจำนวนมากนะฮะปีนี้เกาหลีมา เที่ยวเวียดนามนะครับผมช่วงแรกครึ่งปีก็คือแปดล้านกว่าคนละ นะฮะซึ่งด้านนี้ก็คือเอ่อเกาหลีเขาไปเที่ยวเวียดนามถูกกว่าไทยครึ่งหนึ่ง นะฮะ ไปเที่ยวที่เวียดนามเนี่ยสองคนก็คือไปเที่ยวที่ไทยได้แค่คนเดียวนะก็เลยเขาแห่กันมาเที่ยวเวียดนามกันเยอะมีนักท่องเที่ยวจากไต้หวันอ่าและตอนนี้มีตลาดใหม่ก็คือตลาดอินเดีย นะฮะอินเดียเข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะที่ดานังนะฮะเวียดนามก็คือตอนนี้จะเน้นในการพัฒนาของด้านการบริการก็คือการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่รวมทุกอย่าง นะครับ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวตอนนี้จะเป็นธุรกิจหลักๆนะครับของเวียดนาม นะฮะ จี ดี พี ของเวียดนามปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ สี่ ว่าเวียดนามตัวเลขมันเยอะไง อ่าสี่ร้อยสามสิบห้าล้านล้าน นะฮะเหรียญ อเมริกานะครับเหรียญสหรัฐนะครับ นะฮะก็เกือบเกือบจะเทียบเท่ากับประเทศไทยได้แล้วประเทศไทยปีแล้วก็ ห้าร้อยกว่าล้านล้านเหรียญใช่ไหมครับห้าพันกว่าล้านเหรียญได้ไหมนะ นะฮะโอ้ตัวเลขมันเยอะเกินว่าคือเวียดนามก็คือตอนนี้ก็คือ หนึ่งพัน บาทแลกได้ นะฮะหกแสนห้านะฮะเวียดนามนะครับผมก็คือโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ทุกวันนี้เลขศูนย์สามตัวด้านหลังเขาจะไม่ได้นับถึงแล้วถ้าคุณจะไปสื่อของคุณจะไปตลาดนะครับผมก็คือแอบระมัดระวังให้ดีนิดนึง นะครับสมมติเงินดองหนึ่งแสนดอง นะฮะเขาจะพิมพ์เครื่องคิดเลขเขียนใส่กระดาษก็คือเขียนแค่หนึ่งร้อย ท่านต้องถามว่าหนึ่งร้อยเนี่ยคือหนึ่งร้อยดองหรือว่าหนึ่งร้อยบาท นะฮะอ่านะถ้าหนึ่งร้อยดองก็คือคุณควรจะ คูณไปด้วย หนึ่งจุดห้า ก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ่าก็คือหนึ่งแสนดองประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลขศูนย์สามตัวด้านหลังคนเวียดนามเขาจะไม่ค่อยนับไม่ค่อยนับนะฮะอ่าไม่ค่อยนับอ่านะฮะอ่านี่ก็เริ่มจากเขาไปถึงอีกเส้นทางหนึ่งที่เชื่อมต่อในตัวเมืองดานัง นะครับส่วนดานังนะครับผมพัฒนา เร็วนะครับอ่าแล้วก็คือมีสิ่งที่ดีๆเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีถังทะเลถังภูเขา นะฮะคนที่มาเที่ยวดานังนะก็คือขึ้นเขาเที่ยวได้นะฮะไปลงเล่นน้ำทะเลได้มีสวนสนุกนะฮะมีสนามกอล์ฟเมื่อวานผมแนะนำไปแล้วนะคือจากรอบของเมืองดานังประมาณยี่สิบกิโลเมตรจะมีสนามกอล์ฟห้าสนามกอล์ฟนะฮะคนไทยมาตีกอล์ฟที่นี่เยอะมากคนไทยมาตีกอล์ฟที่นี่เยอะมากนะครับอ่าแล้วก็เมื่อเช้านะครับผมก็มีคนถามผมเอาหรรษาบอกว่าจะเอาเม็ดบัวไหมแนะนำนะฮะอ่านะฮะเดี๋ยวก็ขออนุญาตช่วงบ่ายหรือว่าวันพรุ่งนี้นะนะฮะเอาเม็ดบัวไหมแนะนำก็คือเป็นของฝากที่อร่อยนะฮะของชาวเวียดนามนะฮะที่หนึ่งนะครับผมก็คือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศที่สองคือเวียดนามเม็ดบัวบัวหลวงบัวใหญ่และนวัตกรรมใหม่ก็คืออบเย็นแล้วก็เอาไซออกมาทำเป็นชาหรือว่าให้ชิมตอนนี้เลยดีไหม แนะนำเนาะ
อ่าดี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 
อ่าชิมตอนนี้เลยนะนะฮะลองดูนะครับถ้าอร่อยก็ช่วยอุดหนุนผมด้วยนะครับ